เครื่องปั่นเหยื่อตกปลาราคาถูก
ครับมา รีวิว เครื่องปั่นเหยื่อตกปลาสำหรับ คนงบน้อยนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็จะเป็นเครื่องปั่นเนื้อนะครับ เครื่องปั่น อาหารนี่ครับ แต่ว่าเราเอามา ปั่นเหยื่อนะครับ มันปั่นเนื้อบดได้ คิดว่ามันน่าจะปั่น เหยื่อเราได้นะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็มีแกนหมุนนะครับ มีใบพัดนะครับ ใบพัดสี่ใบนะครับ แต่มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่า เราปั่นทีละน้อยเอา หลายๆครั้งเอานะครับ ก็น่าจะใช้การได้นะครับสำหรับคน งบน้อยนะครับ นี้ผมซื้อมาจาก Shopee หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะปั่นปั่นให้ดูนะครับ หัวอาหาร หัวอาหาร นี่เป็นเหยื่อเก่าผมนะครับ มันขึ้นราแล้วครับ โอ้ ละเอียดเลยครับ ครับ หลังจากปั่นเสร็จมันก็จะละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ มันยังไม่ได้ปั่นนะครับ นี่ครับ มันได้ไม่ได้ปั่นจะเป็นแบบนี้นะครับ จะยังหยาบๆอยู่ ครับ แล้วปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็จะละเอียดเลยครับ อันนี้ปลาปลาเก็ดจะดูดกินดีนะครับ เวลาเราเปี้ยงเหยื่อลงไปในน้ำปลามันจะดูด ดูดง่ายนะครับ แล้วก็มันไม่อิ่มเร็วนะครับ มันจะใช้ปากมันดูดแล้วมันก็จะ ทำให้กินเหยื่อง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น หยาบๆแบบเนี้ย มันจะดูดเหยื่อไม่ดีนะครับ มันจะดูดไม่เข้าปากมันครับ แต่ถ้ามันเป็นผงเหมือนเรากินโจ๊กนะครับ มันกินโจ๊กนะครับ ละเอียดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ ผมว่าเหมาะอยู่นะครับ นะครับ ปั่นอาจจะปั่นหลายทีหน่อยนะครับ แต่ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ายิ่งเรามีพื้นที่จำกัดถ้าเราอยู่หอเนี่ยครับ ก็ เหมาะเลยครับ แต่ว่าจะปั่นในตัว เม็ดอาหารปลาไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน ให้มัน ละลายก่อนถึงเอามาปั่นได้นะครับ อาหารปลาดุกหลังจากแช่น้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาปั่นนะครับ โอ้โหละเอียดเลยครับ ละเอียดฝุดๆนะครับ เดี๋ยว ครับละเอียดมากเลยนะครับ นี่ครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ ถ่ายกลางคืน ต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะครับ ปั่นกล้วยนะครับ นะครับ เละเลยนะครับ กล้วยปั่นนะครับ ใช้งานได้ดี